นี่จ้าเอาล่ะล่ะให้กินหมูกระทะกันที่บ้านนะคะ แล้วเรามีนี่จ้า มีชุดหมูกระทะนี่ก็คือน้ำซุปข้าวนะคะกินกันสามคนจ้า
วุ้นเส้นนะจ๊ะนี่ แช่วุ้นเส้นอยู่
เส้นอยู่นะจ๊ะ
จ้าวุ้นเส้นเป็นยังไงนะหรอ นี่แบบนี้ นี่จ้า หมูกระทะวันนี้ของเรานะจ๊ะ นี่สปอนเซอร์คุณนายแม่นะจ๊ะ นี่ เตรียมพร้อมเตรียมกินแล้วจ้า กินกระทะ โอ้โห น้ำจิ้มคุณนายแม่จ้า น้ำจิ้มคุณนายแม่จ้าเดี๋ยว นี่ คำนี้เอาไปเลย เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
ถ้าน้ำจิ้มตัวนี้ค่ะ
คุณนายแม่
เยี่ยมเลย
ที่บ้านปลอดภัยสุดจ้า เอาไปเลยจ้า น้ำจิ้ม วุ้นเส้นนะคือ the best อ่ะ
วุ้นเส้นอร่อย
อันนี้คือ the best the best ของการกินหมูกระทะ คือ กิน ตอนสุดท้ายแบบนี้แหละ
แบบนี้